ทริปนี้ผมเองก็มางานแข่งปลาช่อนนะครับผมที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด 3 รางวัลที่ตัดเป็นรางวัลใหญ่ๆเนาะที่ 1 จะ 10,000 บาท แล้วก็รางวัลปลาใหญ่สูงสุดนะครับ แล้วก็รางวัลปลายาวสูงสุด โตแล้วครับ โอ้โหตัวต้มหน่อย โตแล้ว โอ้ถ้ามันนั่งมาได้1 นาทีขอทึกเดียว ขอทึกเดียว
เอาแล้วแต่เฮ้ยกินแต่เฮ้ยนุ่มมีอยู่กับแมงเนี่ย
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
แบ่งกันเลย
จะไปให้ถึง100,000 ซับให้ได้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านไกลแดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้ผมเองก็พาทุกคนเนี่ยมางานแข่งปลาช่อนนะครับผมที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาแข่งตกปลาช่อนนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ วันนี้เนี่ยรับทั้งหมด 45 สายนะครับ สายละ 2,000 บาทนะครับผมก็มีรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เดี๋ยวไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ อ๋อสวัสดีครับไอ้บอย
สวัสดีครับผม
ไอ้บอยครับมันมีกี่รางวัลมีอยู่ในห้องอ่ะ
นี่แหละครับผมทั้งหมดมีอยู่9รางวัลนะครับ
อ๋อ 9 รางวัล
ปลาสายนะครับรางวัลปลาชนะเลิศนะครับปลาช่อนยาวสุดนะครับ
อ๋อ 5,000 บาท
ปลาช่อนคู่ขี้ 5,000 บาทนะครับ ส่วนปลาช่อนน้ำหนักสูงสุดก็ 5,000 แต่ปลาช่อนไอ้นะครับคู่ขี้จะ 11,000
โอ้อันนี้ของผมนี่
เฮ้ย
โอ้ของแจกเต็มเลยเว้ย
เลข10ครับมันหมาอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณครับอ๋อแถมคดีด้วยหมายเลข10ครับผมก็ในงานครั้งนี้นะครับผมเอาเสื้ออาบูนะครับมาแจกด้วยก็ในฐานะตัวแทนของอาบูนะครับเดี๋ยวเอาเสื้อไปร่วมกิจกรรมงานนะ
แจกให้นักตกปลาครับ
ครับ
หรือว่าจะให้กรรมการนี่ครับ
ให้นักตกปลาเลย
<laughs> ล้อเล่นนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมเสื้อก็ฝากคณะกรรมการแจกเรียบร้อยนะครับผมกติกาก็เดี๋ยวให้กรรมการเขาจัดการเลยแล้วกันนะครับผมในฐานะตัวแทนของอาบูกาเซียก็ร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยผมจะติดอันดับสัก1อันดับแล้วกันนะครับผมเอาที่1แล้วกัน โอเคก็เดี๋ยวเช้านี้เรากินข้าวเติมพลังกันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเดินทางมากับพี่เอกอะตั้งแต่ตี 3แล้วเนาะจากบ้านพี่เอกนะครับประมาณ280กิโลอ่ะ3ชั่วโมงกว่า4ชั่วโมงนะครับเพื่อเดินทางมาชิงเงินรางวัลที่นี่นะครับผมเดี๋ยวทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะก็พี่เอกไม่ต้องพูดถึงละคือเก่งแล้วไง
เออผมด้วยดิ ผมด้วย ได้
<laughs> โอเคเอาใจช่วยพวกเราด้วยว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนใกล้เวลาที่พวกเราจะไปแข่งกันละครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะแข่งกันแล้วนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ45สายโดยประมาณนะครับก็น่าจะมีสายสำรองพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด3รางวัลที่ตัดเป็นรางวัลใหญ่ๆเนาะก็คือที่1จะ 10,000 บาทนะครับคู่ขี้ก็คือเขาบอกว่าเมื่อกี้กรรมการประกาศก็คือตัวแรกที่ขึ้นมาถ้าเป็นขี้ก็คือจะเล่นขี้ทั้งวันถ้าเป็นคู่ก็จะคู่ทั้งวันแล้วก็รางวัลปลาใหญ่สูงสุดนะครับแล้วก็รางวัลปลายาวสูงสุดเนาะ
อยากได้รางวัลไหม
อยากได้
เอาไปของดี
โอ้โห
รับรอง ได้นี่
กระดีบันเทิง นี่จัดไปโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมวันนี้ผมอยู่ข้างๆอาจารย์ดี
ไม่ดังก็ดับ
ไม่ดังก็ดับ โตแล้วครับ โอ้โหตัวเต้าหมอย ตัวเต้าหมอย <laughs> แตกอยู่เด้อแตกอยู่ โตแล้ว โอ้ถ้ามันนั่งมาได้บาทเฮ้ย สายขลำแมวผมแล้ว <laughs> อ๋อหอยไม่ไปแจ้งอายเปิ้ล
โอ้ เดือดเว้ย
ลองมาลูกป่าเปิ้ลเลย อ่ะเอกถ้าผมได้ที่หนึ่งอ่ะผมขอขี่คอพี่แบดบอลหนึ่งรอบเนาะ
ได้เลย
นี่
แล้วถ้าไอ้ได้เหรอ
จับมือ
ไอ้ขี่คอโน่เหมือนกัน
โคไปเป๊ะใหญ่
บอกหัวเกิกรอบ
ลูกการละตุนนั่ง
เอ๊เมียได้รางวัล <laughs> เดี๋ยวที่ไปยังดีนี่หว่า ไปก็จะได้ถ่ายอ่ะ โอ้โหเอาเลยฮะระวัง
มาแล้ว โอ้ตัวน้อยนี้ ตัวมาลุ่มลุ่มเนี่ย หาเลยเว้ย
ว่าเปิ้นตัวน้อย
ไปอ่ะ
เอาแล้ว
ฝายังได้ใช้
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วโอ้โหใหญ่มากใหญ่กว่าของอาจารย์นุนิด
เอาแหมไป
เอาแหมไป รอบเลี้ยง
เอาหาได้ป่ะ
ฮะ ฮะฮะไอ้ยไอ้ฮักไก่ ไอ้เอาเดินพากันมา ขยาวมาอ๋อ
ว่าเลย
สูสี
รุ่นเดียวกันนั่นเนี่ย
แม่เดียวกันพ่อเดียวกันเรื่องอะไรเนี่ยเนาะแล้วบึดแดดสองหน้าแหม
เบื้องเขาไปแล้ว ปิ้นกันนี่
เอาแล้วอู้ใหญ่แล้วว่ะใหญ่อู้ใหญ่โล
ได้เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ดูแล้วอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยาวได้ยาวนุ
อันนี้ใหญ่อยู่กะ
มันได้ยาวอ่ะ
ใหญ่เลยของลูกอ่ะที่ในเซลอ่ะ
ว่าเลยในเตียวน้อยเลยนี่กะ
อ๋อน้อย <laughs> ดีว่ะ
ได้ยาวได้ยาวได้ยาวอยู่รอบนี้ เที่ยวขึ้นเลยกะ
โอ้ยอีก็ได้ก็ตัก โอ้ย ตัวเขาใหญ่มากโอ้โหใหญ่มากโอ้ยผมก็โดน โอ้ เอาดิ มาแล้วตัวมีรางวัลอยู่ก่อน รางวัลมีอยู่ก่อน ไป มีก็ไปเอาเขย ตัวมาเอาเลยนี่เด้อได้นี่เด้อเต็มปากเด้อทุกคน
อันนี้ไงหรือตาที่ผมได้มาเนี่ย
นั่น โอ้โหเฮ้ย
ระวังระวัง
เอ้ยอ๋อ ใส่สักซิปเลยน่ะ สักซิปเนี่ย โอ้ยต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว
อุ้ยโดน ตามเคย ยัง เดี๋ยวก็ได้เอาปลิงลงตัวนี้ก่อน นี่ให้เขาก็ได้ ฝาต่อฮะแต่ได้กินแต่ก็ เดียวเนี่ยขอเราหอจี้หรอ เอาแล้วเต้เฮ้ยกินเต้เฮ้ยนุ่มมิ่มอยู่กับแมงเนี่ย
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
แบ่งกันเลย ใช่ก็แม่
เย่อาบูเย่อาบูเย่อาบู ยาวยาว
แค่ได้ตัวไม่อีนั่นละสักยาวสักกึ่งเมตรอะไร
แล้ว ปลายังพี่ โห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  โหโห ให้มันนั่งเฝ้าเขาจอมเบ็ดกันไปเลยเนี่ย โหปลานิน เต็มปากเลยพี่ โอ้ปลานินเต็มปากเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ 11:15 เหลือเวลาอีก 45 นาทีนะครับตอนนี้ก็เคี่ยวมากๆหาปลากันแทบไม่เจอมาลุ้นกันต่ออีก 45 นาทีนะเดี๋ยวพักกินข้าวครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนะฮะนี่เป็นอาหารกลางวันที่ทางบ่อเตรียมไว้นะฮะหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับก็เมื่อกี้ก็เดินเที่ยวนะตอนนี้เหลือเวลาอีก15 นาทีเพื่อเริ่มแข่งตอนบ่ายนะครับบ่ายโมงไปจนถึงบ่าย 3มีเวลาอีกแค่2 ชั่วโมงนะครับผมก็มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่บ่ายนี้คือถ้าได้ปลาก็คือเอาขึ้นชั่งหมดเลยนะครับช่วงเช้าก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปชั่งแค่ตัว2ตัวนะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงบ่ายนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอ้ใหญ่ใหญ่
เอาแล้ว
ใหญ่
เอาแล้ว
จับนง มาแล้วขอเอาไปจ้างกับเด้อ
ปลาอยู่ในน้ำอยู่เฮ้ย
เฮ้ยตาตา
ปลามันเลย
บัอ๋อเอามาจ้างกับเพื่อนแห่กรรมนะครับ
ค่อยๆปลดจับตาแน่น
มาแล้วปะทอมันเปิ้จะรุดแล้วเนี่ย
นี่
พอไอ้นุกเอาปอเอาปล่อยเยอะมาขนาดนั้นตะกี้นะ
<laughs> รู้คู่ขี้
มาลุ้นของน้านุกันครับ
ๆโลประมาณ30ตัวเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม27ลงขี้ครับ
ขี้ครับผม เดินมาเหนื่อย
ขอบคุณครับผม
แต่กระซังเหมือนเดิม
เอายอกเฮ้ย ครบ ครบว่ะ
โอ้ โห ตัวเจ็บไงอ่ะ
เอา ลูกยาลูก
โอ้มาอยู่เฮ้ย
เออ เอากินยังวะ
เชื่อ
เนาะ สองตัวแล้วมันกินยาเหรอ
ไม่บอกศัตรู พักบ่ายตัวที่สองไปช่างลุ้นคู่ขี้นะครับผม
ครับเรามาลุ้นปลาพี่นุกัน จะคู่หรือขี้
ตัวนี้กับพอดี
คู่เตอ
โปดต้องเข้าสามขอลวด
แน่นปึก
ทีเดียวสามตะขอ
ครับตัวนี้มีลุ้นครับ
วัดโห
ที่สามมีเสียวครับตัวนี้ครับรอนะครับนี่ลง อะไร ปลาขี้ครับ31ครับ
ขี้หำแล้ว
เส้นพอดีเลย
เป็นไงบ้างครับช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายกินตัวเดียววัดตกน้ำไปละ
ค่อนข้างยากนะพี่นะ
ยากมาก ไม่ได้เยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวลุ้นกันชั่วโมงสุดท้าย
ครับเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับถ้าได้คือมีลุ้นแน่นอน20 นาทีสุดท้ายถ้าขึ้นนี่คือได้ลุ้นเลยนะ ลุ้นกันต่อ6 นาทีสุดท้าย
นำอยู่ที่หมายเลข
เวลา
8นะครับ
บีบหัวใจ
ความยาว 36
ขอสักทึกเถอะทึกเดียว ขอทึกเดียว เราจะถ่ายกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ6
ใกล้
นาทีสุดท้ายครับ
หมายเลข32ครับมาลุ้นครับ
มาลุ้นด้วยกันมา
ที่2ปลารวมครับพี่คนนี้วันนี้ก็สอยไปแล้วครับ39ตัวครับคนเดียวครับ
นะครับผม ตะกี้กินน่ะแต่ หลับไปโดน นาทีสุดท้ายแล้วครับผม รุ่นก่อน ตัว
8ครับปลาคู่ครับเวลา
ไอ้แกะปลาคู่
525ครับ อีก5นาทีสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เป็นผู้นำนะครับสามารถอยู่ใกล้ซุ้มกรรมการได้ครับหรือว่าจะกลับไป มาอีกตัวนึงครับอีกหนึ่งตัวปลานะครับ
เอาเร็วเอาเร็ว
เหมือนพี่ยังไม่ทันเดินกลับมาถึง
อาเจมส์โดนเตะไปเหรอ
เอาเลย นั่งไม่ติดแล้วครับ โอ้
เออเอาอะไรน่ะ
สามอันเลย
เอาตายแล้ว
ครับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวปลาครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
นำที่หมายเลข19นะครับ หรือให้กรรมการดำเนินการต่อไปเรื่อยๆได้นะครับไม่ว่ากันครับ
ได้เหรอ
ไงวะเนี่ย
งอม
แก้กันเลย นะก่อน หวานใช่
เมื่อวันช่วงเวลาสุดท้าย
เอาดูดิ
ครับหลุด
อีก3 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เหลือ3นาทีครับถ้าใครนำปลาขึ้นมานะครับผม
ไงจะรุดแล้วเนี่ย อ่ะเร็ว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 
โอ้
จะจัดอันดับนะครับรอวัดพร้อมกันนะครับใครมาถึงก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับ
แกเจ็บละ
ตัวนี้ยังไม่นับนะครับนับตัวต่อไปนะครับ
ตายห่าแล้วเว้ย ก่อนเนาะ
อย่านะเธอ
เอาใส่ก่อนแล้วนะ สึกไม่ทันอีก3
6 ครับส่งการนะครับ
นาทีสุดท้าย
3 นาทีสุดท้าย
527นะครับ
บีบหัวใจ
3 นาทีสุดท้าย ทึกเถอะ ทึกนี่เป็น
ขอทึกเดียว เป็นไฮไลท์เลยเนาะ แบบว่า ลุ้นหนักมาก
เหลือ2 นาทีสุดท้ายนะครับ
2 นาทีสุดท้าย2 นาทีสุดท้าย ขอทึกเดียว ขอทึกเดียว
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ
1 นาที
1 นาทีสุดท้ายครับ
น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วมั้ง เอาไป
10 วินาทีสุดท้ายกรรมการจะขานนะครับ
สู้จนเลือดหยดสุดท้ายวะ
มีส่งสายท้ายบ่อนะครับจะวัดในเวลาได้ไหมครับเหลือ20
เฮ้ยตื่นเต้นชิบหาย
วินาทีครับ เกมรีบครับ10 วิ เกม เอาครับโอ้ในเวลาครับนี้นะครับ ครับผม
อู้ตอดเอก
10
ตุกเลยอ่ะ
9 8
7
7
6
6 5นำช่างได้ครับ4 3 2 1
โอ้หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้ my god
มีปลาลอยช่างอีกหนึ่งตัวปลาครับ
หมดเวลา
โอ้โห
โอ้โหดับตก
สามารถมาชั่งได้
ไปครับผมไปแจกรางวัลนะฮะก็ทำเต็มที่แล้วนะครับไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวไปแจกรางวัลก่อน
นี่หมายเลขอะไรครับ
32
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับพี่นุนะครับ ขอบคุณนะครับพี่เกมครับมาจากเชียงใหม่นะครับวันนี้สายแฮกซัน ขอบพระคุณนะครับ ขอขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยฟิชชิ่ นะครับ เชียงรายเราครับเจ้าของเพจลาพาร่านะครับเข้าไปติดตามได้ครับนะครับเรามาปลอบใจครับโดนถีบไปครับ มั่นใจไม่ไปตกครับคนนี้ครับขาเป๋ไปเลยครับครับ
โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับทริปแข่งปลาช่อนที่เชียงรายนะครับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกที่ผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการชิงเงินรางวัลของปลาช่อนนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่แบบสนุกมากๆนะครับมันบีบหัวใจมันตื่นเต้นดีขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้มากนะครับผมก็อย่าลืมติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของ P.NuFishing นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอาบูกาเซียนะครับที่สนับสนุนเสื้อตกปลาสวยๆมาแจกในงานนี้นะครับผมงานหน้าผมจะไปล่ารางวัลอีกนะครับผมถ้ามีโอกาสนะครับเราต้องไปฝึกฝีมือเพิ่มอีกแล้วก็ดวงเพิ่มอีกใครมีศาลเจ้าเด็ดๆนะ <laughs> คอมเมนต์บอกผมด้วยโอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ